เพื่อนเจ้า วันนี้จะมาปรุงลาบ ลาบหมูมีเจ้า อ่า ลาบหมูมีทางเหนือเปิ้นจะลาบหมูกันลาบแล้วก็มีเครื่อง อ่า มาพ้อการปรุงลาบทางเหนือนะเจ้า
ป้าเอาเครื่องในมาเลย
ใส่เครื่องในนี่เขาจะมีหมดเลยเจ้า มีใส่ อันนี้เป็นห้องว่าลาบหมูมีเด้อเจ้า
หนกรถก่อน คนของกะ ป้าคนทำนะ เดี๋ยวคนที่เข้าแล้วกับป้าเอานักบนอันนั้นนะใส่
ปรุงลาบหมูมี
เอามาไว้อันนั้นนะ นั่นแหละอันติลาบนั่นไหมเห็นกะ ไป
หมดก็ตอบไว้ห้อยหน่อย
โอ้หมออันนี้รู้ถึงพอ เออ
ละมันนักละเออมันนักละอย่างมันตุ้งได้
มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย เอาเครื่องมีไหมเอาเครื่องมา
อืม ดูการคนการปรุงลาบหมูมีเด้อเจ้า เครื่องในนี่ก็จะมีหมดเลยเจ้า มีตับ มีไส้ มีหยังใส่ แม่ครัวปรุงเจ้า สุดฝีมือเลย อ่า แม่ครัวอย่าเอาสุดฝีมือเลย หย่อมๆเข้าไป หย่อมๆเข้าไป
แค่ใส่เห็นมั้ยเนาะ
หมดแล้ว
มาแล้วก็นี่ยัง
บอกไปยุ่มน้อยลืม
ที่บอกว่า
ไม่มีให้เลือกยุ่มแล้ว
ไม่มีให้ยุ่มเลยใช่ไหม
ก็ซ้ำใส่หมดเลย
ยุ่มอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
หอมมีตะไคร้ใส่มาใส่
เอาเครื่องมาเลยจ้า
น้อยบอกว่า
อ่า ใส่เครื่อง
ตามนะคะว่าเอาซอยใบบอกเพราะเนี่ยยังมันเล่นเลยอะ
ยังเลย
เอาชามใหม่ไหม
เพิ่งใส่จ้า
ชามนี้ใบน้อยนะ
เพิ่งใส่จ้า
ไม่เอาชามใหม่มันจะใหญ่หน่อยนึง
พริกอะพริกอะนู่น นู่นจ้า
ไม่ว่าเอาชามใบใหญ่ไหมอ่ะนี่มันไม่ถนัดนะเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวใส่นี่ใส่หอมมีจ้ะ อ่า หอมมีกระเทียมมี อ่า พริก พริกนี่ก็มีเจ้า พริกนี่ปรุงเครื่องหมดเลย ใส่มะแขวน
เอาไปมาก็ได้ตัว
อ่า ใส่มะแขวน ใส่กระเทียม
เอาไปมา
ใส่พริก เอาม
เอาจะไคร้มาหมดเลยป้า
ีไฟก่อน
ล้ำดิ
หอมมีใส่พร้อม
เอาไปมา
เนี่ย
อ่า นี่ตะไคร้มีเจ้า
นี่
อืม ตะไคร้ม
พอแล้วค่ะ
ี
น้อยกว่า
เดี๋ยวไปเอาเปลว